สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาแนะนำ Nissan Big M รถยนต์ปี เก้าห้า นะคะ เป็นรุ่นจอโค้งนะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้เลยค่ะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบขาด หก เดือนค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ใช้งานทั่วไปเนาะสำหรับการบรรทุกนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ มีงานเก็บนะคะทุกท่านต้องไปเก็บงานกันนิดหน่อยนะคะ ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเกียร์อึดถึกทนดีนะคะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการมองหารถยนต์ไปใช้งานนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ไปเก็บงานเองนะคะ ดูรถได้ที่อำเภอจอมบึงค่ะ อยู่ใกล้อบต.รางบัวนะคะ เจ้าของบอกว่าขอขายให้คนที่ใช้งานจริงนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราก็ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ